สวัสดีค่ะเพื่อนๆเยอรมนี Variety อีกแล้วนะคะทำไมคลิปนี้ถึงต้องใส่แว่นนะคะ คลิปนี้อาจจะต้องโชว์เอกสารอะไรสักอย่างให้เพื่อนๆเห็นนะคะ คลิปนี้ก็จะมาคุยคอนเทนต์นะคะ เพื่อนๆจำได้ไหมคะว่าเมื่อปีที่แล้วนะคะ ถ้าเราจำไม่ผิดนะคะ แต่ถ้าจำผิดก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ เมื่อปีที่แล้วมีคอลัมนิสต์นะคะ กับนิตยสารสิ่งพิมพ์นะคะ ที่มีชื่อเสียงโด่งดังในประเทศไทยนะคะ คนเขียนคอลัมน์นี้เขาได้เขียนว่าผู้หญิงไทยที่เป็นเมียฝรั่งนะคะ มาจากภาคอีสานเขาระบุเลยนะคะว่ามาจากภาคอีสานเป็นคนที่ไร้การศึกษาไม่มีความรู้นะคะ เมื่อทุกคนได้ดูได้อ่านคอลัมนิสต์นี้มีการแชร์กระจายไปนะคะ เกรียวกราวและฮือฮาบนโลกออนไลน์มากเลยเมื่อปีที่แล้วนะคะ โดนโจมตีอย่างหนักอย่างกระหน่ำนะคะ ทั้งที่คนที่เขียนคอลัมนิสต์อันนี้ก็ได้เรียนหนังสือในประเทศที่พัฒนาแล้วประเทศที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศแห่งเสรีภาพได้ไปเจริญเติบโตที่นั่นไปเรียนที่นั่น แต่ทำไมถึงได้เขียนโจมตีผู้หญิงไทยที่มาจากทางภาคอีสาน ผู้หญิงไทยที่เป็น เมียฝรั่งว่าเป็นคนที่ไร้การศึกษาโง่อะไรประมาณนี้นะคะ แล้ววันนี้เราก็จะมาขจัดข้อโต้แย้งนี้เธอมาขจัดข้อโต้แย้งช้าเกินไปหรือเปล่าคลิปเรื่องนี้มันเกิดตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ เราปีที่แล้วเราเพิ่งทำ YouTube แต่เราทำเกี่ยวกับประเทศเยอรมนีเรื่อยเปื่อยทั่วไป ไม่ได้ทำเกี่ยวกับคอนเทนต์การคุยอย่างนี้นะคะ และที่เรามาคุยวันนี้ก็แค่เป็นการมาขจัดข้อโต้แย้งนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะได้กล่าวออกมากล่าวขอโทษแล้ว แล้วก็คอลัมนิสต์ในนิตยสารสิ่งพิมพ์ฉบับนี้ เขาได้ปิดตัวลงไปแล้ว เราไม่ต้องการให้เพื่อนๆไปค้นหาไปโจมตีหรือว่าอะไรยังไงนะคะ เพราะว่าจุดประสงค์เราไม่ได้เป็นแบบนั้น แต่เราจะมาบอกคุณว่าเมียฝรั่งทุกวันนี้เขาพัฒนาแล้วนะคะ เมียฝรั่งที่มาจากภาคอีสาน เมียฝรั่งนั้นมาจากประเทศไทยทุกๆภาค แต่เขาได้เน้นย้ำมาจากภาคอีสาน เพราะฉะนั้นเราจะบอกคุณว่าเมียฝรั่งทุกวันนี้เขาพัฒนาแล้วและเขาก็มีการศึกษานะคะ และเราเองก็มีการศึกษาเช่นเดียวกันนะคะ พูดเก่งแบบนี้พูดเปล่าๆแบบนี้จบอะไรมาจากเมืองไทยแล้ววันนี้เราจะเอามาให้เพื่อนๆดูว่าเราจบอะไรมา เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนะคะ แต่เราจะให้ดูแค่แวบๆ เพราะว่าเราไม่อยากให้เห็นชื่อจริงและนามสกุลจริงของเรานะคะเพื่อนๆ นี่เลย นกนี่นี่เลยค่ะ แบบนี้ค่ะ เราจบมาอย่างนี้นะคะ ขอปิดชื่อและนามสกุลจริงแวบเดียวนะคะ เพื่อนๆอ่าอันนี้คือฉบับจริงของเรา อันเมื่อที่ผ่านไปเมื่อกี้ก็เป็นวุฒิการศึกษาที่เอามาจากประเทศไทยก็คือจบวุฒิการศึกษาระดับปริญญาตรีนั่นเองนะคะ สาขาวิชาวิทยาการจัดการการบริหารรัฐกิจนะคะ อันนี้ก็คือพูดคร่าวๆวุฒิการศึกษาเห็นไปแล้ว แล้วเราก็เป็นคนที่มีความทะเยอทะยานและมีความดันทุรังสูง นอกจากเราจะเป็นเมียฝรั่งนะคะ หนึ่งในนั้นที่มีการศึกษาและเมียฝรั่งทุกวันนี้ก็มีการศึกษาเช่นเดียวกัน บางคนก็จบปริญญาตรี บางคนจบปริญญาโท และหลายๆคนจบปริญญาเอก จบปริญญาโทและปริญญาเอกก็มาเป็นเมียฝรั่งได้เช่นเดียวกัน พวกเขามาเอ่อพวกเขาได้สามีฝรั่งเขาก็มีวิธีการหาสามีฝรั่งหลายๆวิธี และคนที่จบปริญญาโทบางคนก็หาทางอินเทอร์เน็ต บางคนก็จบปริญญาโทและปริญญาเอกนะคะ โดยการมาเรียนต่อที่ต่างประเทศอย่างเช่น มาเรียนต่อที่ฝรั่งเศสในระดับปริญญาโท หรือไปเรียนต่อที่สหรัฐอเมริกาในระดับปริญญาโท แล้วไปเจอฝรั่งในประเทศที่เขาไปเรียนนั่นเอง บางคนสอบทุนการศึกษาของ มหาวิทยาลัยที่เมืองไทยได้หรือชิงทุนเกี่ยวกับ ต่างๆของภาคเอกชนและภาครัฐบาลมีการสอบชิงทุนเสร็จแล้วก็มีการส่งให้มาเรียนต่างประเทศ หรืออย่างเช่นยกตัวอย่างทุนของกพส่งให้พนักงานหรือส่งคนมาเรียนต่อระดับปริญญาโทปริญญาเอกที่เยอรมนีหรือในฝรั่งเศสหรือในอเมริกาหรือในประเทศอะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วพวกเขาเหล่านั้นก็มาเจอสามีฝรั่งในต่างประเทศนั่นเอง เพราะฉะนั้นการที่เจ้าของคอลัมนิสต์ที่ได้ปิดตัวลงไปแล้วที่พูดอย่างนี้ว่าผู้หญิงมาจากทางอีสานผู้หญิงที่เป็นเมียฝรั่งแล้วไม่มีการศึกษานั้นเป็นเรื่องที่ผิดนะคะ แล้วเพื่อนของเราในกลุ่มของเราเองก็มีปริญญาตรีทั้งนั้นเลยนะคะ เพื่อนๆ ปวส ก็มี ปวช ก็มีม หก ก็มีนะคะ มสาม ก็มี เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะจบสูงหรือจบต่ำ เรียนมากหรือเรียนน้อย พวกเขาเหล่านั้นก็มีวุฒิการศึกษา ก็มีการศึกษาเช่นเดียวกัน ถ้าคุณเป็นคนที่มีการศึกษา คุณจะไม่พูดอย่างนี้และคุณก็จะไม่เขียนอย่างนี้ลงคอลัมน์จนโดนเขาถล่มนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่ต้องไปรื้อไปหาไปด่าเขา เพราะเขาได้ขอโทษเราแล้ว แต่ที่เรามาคุยวันนี้ก็อย่างที่บอกว่าเป็นการมาขจัดข้อโต้แย้ง ถึงแม้ว่าจะสายไปนิดหนึ่งช้าไปเป็นปี แต่ว่าเราก็จะมาพูดคอนเทนต์นี้ว่าเราจบอะไรมา และเรามีการศึกษาอะไรมาจากเมืองไทย เพราะฉะนั้นเพื่อนๆได้เห็นแล้วว่าเราจบการศึกษาปริญญาตรีมา และเราก็ยังมีดีกรี หมายถึงว่ามีความสามารถพิเศษนะคะ ก่อนที่เราจะมาเป็นเมียฝรั่ง เราก็มีการไปเรียนเพิ่มเติมนี่นะคะ กรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะคะ เราก็ไปเรียนมาก็ขอปิดชื่อและนามสกุลจริงเช่นเดียวกัน อันนี้อันนี้นะคะ อักษรไม่ อักษรไม่กลับหัวนะคะ เห็นแวบๆแค่นี้ก็พอนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือสิ่งที่เราเรียนเพิ่มมานั่นเองนะคะ เพื่อที่เราจะได้มาหาความรู้มาหางานทำได้ในต่างแดนนั่นเองนะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ นอกจากนั้นแล้วเราก็ยังเรียนภาษาเพิ่มเห็นไหมเรียนตั้งแต่สถาบันเกอเท่นะคะนี่สตาร์ทดอยเลยนะคะ เพื่อนๆขอปิดชื่อและนามสกุลเช่นเดียวกันนะคะ นี่ค่ะ ก็เราก็เรียนมานี่สตาร์ทโดยที่ ที่ จะต้องยื่นเอกสารวีซ่านั่นเองนะคะ คลิปนี้ข้องขออภัยเพราะกลับไปกลับมา แล้วเราก็มาเรียนด้วยที่นี่ด้วยนะคะ เราก็จบภาษาเยอรมันนะคะ เพื่อนๆ จบภาษาเยอรมันในประเทศเยอรมนีตามหลักสูตรที่รัฐบาลให้มานั่นเองนะคะ แล้วเท่านั้นไม่พอนะคะ เพื่อนๆเราก็ยังเรียนนะคะ นี่ Einbürgerungstest นะคะ อันนี้ก็เกี่ยวกับการวิชาการเมืองนั่นเอง ก็เรียนภาษาโปรแกรมจบแล้ว เขาก็มีให้เรียน Einbürgerungstest เพื่อที่เราจะสอบเป็นเพื่อที่จะเอาสัญชาติต่อไป การที่ใครอยากจะได้สัญชาตินั้นคุณก็ต้องเรียนให้จบคอร์สนี้ด้วยนะคะ เรียนอันนี้ด้วย อันนี้ก็ Zertifikat für Integrationskurs นะคะ อันนี้ก็ต้องได้เรียนเหมือนกัน ได้มาทุกอย่างที่รัฐบาลเยอรมันแนะนำให้เรียนที่เขาบังคับให้เรียนได้จบตามหลักสูตรตามที่รัฐบาลต้องการนั่นเองนะคะ แล้วก็ความสามารถพิเศษที่มาจากประเทศไทยนะคะ เพื่อนๆก่อนที่เราจะเจอแฟนคนเยอรมันด้วยซ้ำนะคะ เราก็ได้ไปเรียนภาษาเยอรมันเพิ่มที่นี่ค่ะ ธรรมศาสตร์ University นะคะ บางคนบอกว่าเอ้าปลอมหรือเปล่า เอกสารที่เราเอามาโชว์พวกนี้เป็นเอกสารที่ออกมาจากหน่วยงานราชการของประเทศไทยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอะไรก็ตามที่ออกมาจากหน่วยงานราชการไม่ใช่เอกสารปลอมแน่นอน และเราก็เป็นคนที่ไม่สันทัดไม่ถนัดว่าที่ไหนมีการทำของปลอม บางคนมีการบอกว่า วุฒิปวช วุฒิปวส หรือปริญญาตรี ปริญญาโทก็สามารถทำปลอมได้ที่ประเทศไทย อันนั้นถ้าคุณรู้คุณก็ไป แต่เราไม่เคยรู้และเราไม่เคย search หา และเราก็ไม่เคยใช้วิธีอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเอกสารที่เราเอามาโชว์นี้เป็นเอกสารจริงทั้งหมด เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ตัดออกไปเลยนะว่าว่าเมียฝรั่งไม่มีความรู้นั้นไม่ใช่นะคะ แล้วทุกวันนี้คนอีสานที่เขาเรียนจบและรับรับปริญญา มีทั้งมหาวิทยาลัยเยอะแยะในจังหวัดในภาคอีสานมีเกือบทุกจังหวัดทั้งสายอาชีพทั้งมหาวิทยาลัย แล้วคนอีสานมาเรียนในกรุงเทพ คนอีสานมาเรียนต่อต่างประเทศ แล้วมาเจอแฟนฝรั่งเยอะแยะ เพราะฉะนั้นคำถามนี้ที่คุณบอกว่าเมียฝรั่งที่เป็นคนอีสานนั้นไม่มีความรู้ผิดอย่างมหันต์เลยนะคะ อย่าได้พูดอย่างนี้เด็ดขาด เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณจะหน้าแตกนะคะ แล้วทีนี้เราก็แล้วมามามาทำคลิปนี้เพื่อให้ได้อะไร มาทำคลิปนี้เพื่อที่จะบอกน้องๆว่าถ้าน้องๆกำลังเดินเรื่องที่จะมาแต่งงานกับผู้ชายชาวต่างชาติ ไม่ว่าจะเป็นชาติไหนก็ตามให้น้องๆเอาวุฒิการศึกษาสูงสุดที่น้องๆมีนะคะ ไม่ว่าจะปวช ปวส ปริญญาตรี ปริญญาโท เอามาที่เป็นภาษาอังกฤษเอาติดตัวมาด้วยเผื่อที่ว่าน้องจะได้มาเทียบวุฒิและได้มาเรียนต่อนะคะ เรียนต่อระดับปริญญาโท หรือเรียนต่อระดับสายอาชีพ ในหลาย ๆ อาชีพในต่างประเทศอย่างเราเราพำนักเเราพำนักอยู่ในประเทศเยอรมนี คุณก็จะต้องเอาวุฒิการศึกษาที่เมืองไทยมาเทียบ เพื่อที่ว่าคุณจะไปสายอาชีพอะไรได้บ้าง เพราะหลาย ๆ อาชีพในประเทศเยอรมนีเขาก็จำกัดวุฒิการศึกษาเช่นเดียวกันนะคะ ว่าคุณจบอะไรมาแล้วคุณได้เรียนจะต้องไปเรียนสาขาวิชาไหนมาบ้าง เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาบอกเพื่อนๆ มาบอกน้องๆว่าวุฒิการศึกษาปริญญาตรีระดับปริญญาในเมืองไทย ไม่ว่าเพื่อนๆจบมาจากมหาวิทยาลัยหรือวิทยาลัยอะไรก็ตาม ในระดับปริญญาตรีแล้วมาเทียบวุฒิในประเทศเยอรมนีนะคะ แล้วได้วุฒิระดับไหนของประเทศเยอรมนี เพราะฉะนั้นแน่นอนเราพำนักอยู่ในประเทศเยอรมนีภาษาเอกสารที่เราได้มาย่อมเป็นภาษาเยอรมัน เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะคะ ขอกลับด้านนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ที่เราได้เอาวุฒิปริญญาตรีมาเทียบนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ Bachelor der der นะคะ Bachelor ก็คือหมายถึงว่าปริญญาตรีแล้วก็ der นะคะ ก็ชื่อมหาวิทยาลัยของคุณนะคะ ที่คุณจบมาแล้วคุณก็จะได้อันนี้ค่ะ Dieses Zeugnis qualifiziert นะคะ an Hochschulen zum Studium in allen Fachrichtungen นะคะ เป็นภาษาเยอรมันที่เขาแปลมาให้เป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้คือใบที่เทียบวุฒิแล้วนะคะ เราขออนุญาตเอาอันนี้ปิดชื่อจริงนามสกุลจริงของเรานะคะ ที่เราเอาไปเทียบวุฒิแล้วก็เหมือนกับกระทรวงศึกษาธิการ ถ้าเปรียบเทียบแบบไทยๆ ก็ในเขตเมืองสตุตการ์ดเมืองที่เราพำนักอาศัยอยู่ เมื่อไปเอาวุฒิปริญญาตรีไปเทียบแล้วก็เขาก็บอกว่า an Hochschulen zum Studium in allen Fachrichtungen หมายความว่าวุฒิการศึกษาระดับปริญญาตรีของคุณนั้นเปรียบเปรียบเทียบได้กับการศึกษาขั้นสูงของประเทศโรงเรียนขั้นสูงระดับสูงของประเทศเยอรมนี คุณสามารถไปเรียนต่อเอ้ยไปศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีต่อหรือปริญญาโทต่อไปก็ได้ทุกมหาวิทยาลัยในประเทศเยอรมนี และ in allen Fachrichtungen ก็หมายความว่าคุณสามารถไปได้ทุกสาขาวิชา หมายถึงว่าสาวิชาชีพในประเทศเยอรมนีคุณสามารถไปได้หมดนั่นเองนะคะ ก็หมายความว่าถ้าเพื่อนๆสรุปให้ง่าย ถ้าเพื่อนๆมีวุฒิการศึกษาปริญญาตรีมาจากเมืองไทย เพื่อนๆสามารถไปศึกษาต่อได้ทุกมหาวิทยาลัยในประเทศเยอรมนี และสามารถไปเรียนต่อสายอาชีพได้ทุกอาชีพ แล้วเราทำไมเราถึงเอาวุฒิการศึกษาเมืองไทยไปเทียบ เพราะว่าเราจะไปเรียนสายอาชีพการเป็นผู้ช่วยทันตแพทย์นั่นเอง เพราะฉะนั้นผู้หญิงอีสานหน้าตาบ้านๆหน้าตาภูทรแบบนี้ ที่หลายคนอาจจะคิดว่าเชยจังหน้าตาเชยอุ้ยเป็นเมียฝรั่งทำไมเชยแท้ เป็นเมียฝรั่งไม่มีความรู้แน่ๆเลยวันนี้คุณก็รู้แล้วว่าเราจบอะไรมา และเราก็กำลังจะเรียนนะคะ สาวภูทรจากอีสานคนนี้กำลังจะไปเรียนเป็นผู้ช่วยทันตแพทย์ในประเทศเยอรมนีหลักสูตรนี้ สาม ปี แล้วในขณะที่เรียนได้เงินไหม เดี๋ยวเราจะพูดในคลิปต่อไปนะคะ อันนี้เมื่อมาดูคลิปนี้แล้วก็อยากจะมาฝากเพื่อนๆว่าถ้าคุณยังไม่เคยเทียบวุฒิการศึกษา ถ้าน้องๆกำลังเดินเรื่องแต่งงานกับผู้ชายชาวต่างชาติอยู่ เอาวุฒิการศึกษามาด้วยแล้วเราจะได้เทียบเทียบแล้วก็ได้อย่างที่พี่ เพราะฉะนั้นที่เขาบอกว่าสามารถไปได้ทุกสาขาอาชีพนั่นหมายความว่าคุณจะไปเรียนเป็นแพทย์ก็ได้ คุณจะไปเรียนเป็นวิศวกรก็ได้ คุณจะไปเรียนเป็นทนาย เป็นนักการบัญชีก็ได้ เรียนเป็นพนักงานขายก็ได้ เรียนเป็น ช่างทาสี เรียนเป็นช่างเย็บผ้า คือทุกสาขาอาชีพ คุณสามารถไปเรียนได้หมดเลย และสามารถไปได้ทุกมหาวิทยาลัย หมายความว่าไปสมัครเรียนต่อในระดับปริญญาตรีเหมือนเดิม แต่อีกสาขาหนึ่ง หรือคุณจะเรียนต่อในระดับปริญญาโทได้เลย ในทุกมหาวิทยาลัยที่มีในประเทศเยอรมนี มหาวิทยาลัยในประเทศเยอรมนีนั้นมีทุกเมือง มีในสตุตการ์ด เบอร์ลิน แฟรงก์ฟวร์ต มิวนิก แล้วแต่สาขาอาชีพที่คุณเลือกเรียน คุณจะไปเรียนเป็นหมอ เป็นพยาบาล เป็นแพทย์ เป็นวิศวกร เป็น สถาปนิกได้หมดเลย เพราะฉะนั้นปริญญาตรีจากประเทศไทยสามารถไปได้ทุกสาขาวิชา และสามารถไปได้ทุกมหาวิทยาลัยในประเทศเยอรมนี และเราคิดว่าปริญญาตรีถ้าเพื่อนๆอยู่ในประเทศอื่นๆ อย่างในยุโรปเราคิดว่าก็คงจะใกล้ใกล้เคียงกันเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นดูคลิปนี้แล้วก็อย่าได้ดูถูกเมียฝรั่งนะคะ ว่าเห็นเมียฝรั่งหน้าตาปนๆหน้าตาบ้านๆอีสานคนนี้เดินกลับไปเที่ยวเมืองไทยแล้วสะพายกระเป๋าวันละ ใบละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท ก็อย่าดูถูกเขานะคะ อย่ามองคนที่การแต่งตัว เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ขอฝากแค่นี้ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเล่าให้ฟังว่าสาวอีสานหน้าตาบ้านๆคนนี้หน้าตาภูทรคนนี้ไปเรียนเป็นผู้ช่วยทันตแพทย์นั้นได้เงินเท่าไหร่ ต้องเรียนใช้เวลากี่ปีมีสัญญาอะไรบ้าง แล้วทำไมถึงได้ไปเรียนเป็นผู้ช่วยทันตแพทย์ทำไมไม่ไปเรียนเป็นอย่างอื่นแล้วเรียนจบไหมที่สำคัญ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ